โอ้ยเป็นตาออนซ่อนพี่น้องเนาะมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอย่างล้นหลาม ยับเอากันเด้อครับเด้อ ทางหน้ากันยังวางหลายอยู่กันบ่อยากไล่เครื่องเสียง <laughs> ผู้นั่งไก่เนี่ยกะอัดหูฟังเอาเฮ็ดจังไดมัก พ่อของใหญ่ สายันซาว สุดไม่ลาสุดเนาะครับเนาะ พยายามสรรหาสิ่งดีๆครับพี่น้องครับสิ่งแปลกใหม่ให้กับวงการให้กับพี่กับน้อง ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะพยายามสร้างสรรค์ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับบ่อยู่ที่เก่าในเขตนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับที่นำมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นสำว่างานพี่งานน้องของเด่นชัยเองนะครับเนาะเด่นชัยก็มีพี่มีน้องมีหมู่มีพวกนะครับเนาะอยู่นี่เป็นเจ้าภาพร่วมนำกันนะครับเนาะ โอ้ละเนาะ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุกูกูสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม แล้วจังว่าคุณพระศรีอารยเมตโยล้วนแต่นอพุทโธให้มาปกมาบังให้มากังให้มาเลื่อม ย่ำลำรอง โอ้ยนอ ลาเอ้ย สวยแล้ว เราเป็นว่าเด้อได้ขึ้นสาธุเด้อขาดสิยอมือน้อมสาธุการบ้านเก่านอถึงคุณเทพเท้าหินฟ้าปอยู่สูงมือนี้เด้อขาในไหมมาดมุงมาแข่งเวทีขอให้เสียงผมดีที่ดังคือเสียงของผงหมู่คนในห้องปัดตาพี่พื้นต่ำขอนั้นแล้วขอให้มาลำขาถึงงานแลพามคุณทุกรรมขุดหนักหน้าโคคุณพุทโธธรรมโมพระสังโฆคือกันให้ซอยป่องพ้นป่องขอให้เสียงของขาดังไก่สมซื่อให้มีคนนับถือเทิงบ้านเหนือบ้านไตยาคาขลาวางลำคุณทุกรรมพระปัจเจกอรหันต์มาบันดาลเสียงลำให้เลียนไหลปานามจังมายามลำนี่ให้มีคนนึกชอบประกอบหมดทุกด้านแขนกายอ่อนนวลชวนเอาใจคนไว้ผัวมาฟังขับลังขอให้ก่อนไหนลังอย่ามีค่าอะไรข้างเด่นนี่อย่าหลงซื้อเสียงผมขอให้ซาป่งปงหรือเด็ดสักดาคุณบิดามารดาพญาพรหมหรือแท่นให้กอมใจคนไว้ การล่ำแก้ได้ไก่กะให้ของให้มาเปิดพองสมองไหลและเลี้ยวคือน้ำในกระแสจดและแก้แปรปันบาลีจดและแก้แปรปันบาลีไปในสนในน้ำให้เรียนป่ามักตุ้มกิ่งเขาสีมาลองกาวิชาดีถูกสอขออย่ามาถูกต้องตูขาอย่างใดนอกนี่ได้คุณพระบุมาฟังนอกนี่ได้คุณพระบุมาฟังแต่คุณเน้นคุณพาให้ลำเล่ผมบางคุณนางน้อยทอละนี่พื้นลุมคุณนางน้อยทอละนี่พื้นลุมขอให้มาห่อห่มมากลมกลุ่มยานี้จิตใจนี่ฝากไปกับอาจารย์มาประสานความลำในได้มีค่าคางสาธุเด้อให้มาแปลงทางให้ปัญญาไว้แก้ง่ายเขาถามมาหลายๆให้แก่ได้ทุกข้อจากข้าข้างหลังบางตอนตกบทจอนจังจอนเล็งใส่ทางเสียงยายใดมีการตกต่ำคนจนเต็มคนแนมหนาให้งามคืองอปลารถจะน่าจากใดเอาไปซ่อนห่มเตียงเอาไปซ่อนห่มเตียง ครับผมก่อนอื่นมือ10 นิ้วของผมเด่นชัยวงศ์สามารถครับขอกราบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าครับลงมากับกล่าวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นประมุขประธานผู้เป็นพ่อบ้านสะพานเมืองครับนั่นคือคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะกล่าวสวัสดีทั้ง คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาเนาะครับเนาะพร้อมด้วย พี่ๆเจ้าภาพเฮาเบิร์ดสุขุสุคนครับและกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกับที่ลืมบ่ได้ผู้มาให้แรงเชียร์แรงใจสำหรับเด่นชัยวงศ์สามารถบัวผันทั้งโสมือนีเนาะครับเนาะพี่น้องชาวบ้านทวัดดินแดงบ้านใกล้ชิดติดกันบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะครับเนาะมือนี้ถือว่านะครับเป็นเทือแรกเนาะครับเนาะเทือแรกแห่งมันที่เด่นชัยพร้อมด้วยคุณบัวผันได้มาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งกันย้อนว่าคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาเป็นผู้ยิบยื่นโอกาสที่ดีเป็นผู้ยิบยื่นโอกาสที่สำคัญนี้ให้สำหรับทีมงานของเฮาจังใดมาทักทายจังใดมาเห็นหน้าเห็นตาเห็นพี่เห็นน้องเนาะครับเนาะเอาเป็นว่ามือนี้เจ้าภาพศรัทธาเฮามีผู้ใดแน่เนาะครับเนาะใบ ใส่ละใส่กาดเฮา กระจำบ่ค่อยได้ปานใดที่แน่ๆคือพี่ย่าเนาะครับเนาะพี่ย่าแล้วก็นาพรกับปู่เพิ่นไปติดต่อแล้วก็ เพื่อนต้อมนะครับหมู่ต้อมกับพุละมาทั้งอุบลพุละมาอยู่พี่เนาะ เอาเป็นว่าจักหน่อยจังอ่านสนคุณบัวผันเนาะเอาข่าวๆซะก่อน อ่านโลดบ่ ข่อยก็อ่านหนังสือบ่ค่อยออกวันไหนได้ ครับผม นายธัญญาวรชัดครับ นายจิตจูนกายสิทธิ์นะครับนายเตียงวรชัด นางรัตดาวรชัดนางวิภากายสิทธิ์นะครับนายประชาวรชัดนางอุทัยวรชัดนางซ่อนกลิ่นวรชัดนะครับเนาะที่แน่ๆนี่คือจำได้แต่ซื้อเล่น <laughs> แต่ว่าซื้ออีหลีนี่จักเป็นไผเป็นไผเด้อนะครับเนาะเอาบ่ว่ากันครับพี่น้องครับเอาเป็นว่านะครับจะในกระไดมาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะครับมื้อนี้ก็ให้แรงเชียร์แรงใจกันไปขึ้นอยู่กับพี่กับน้องว่า แรงเชียร์แรงใจส่วนนี้พี่น้องเสียให้หลายซ้ำใดหมอลำกะจังสิอยู่ใดจากนี้ขึ้นหลังพี่น้องให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งด้านVCD การแสดงสดเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ถ่ายทำบ่ได้จำหน่าย มาแล้วประมาณหลายเดือนเนาะครับเนาะคือหยุดการทำไปก่อนนะครับเพราะว่าส่วนมากที่ การสื่อสารออกไปการร้องการล่ำออกไปบางเทื่อกับเป็นลิขสิทธิ์ของเพิ่นเป็นเพลงของบริษัทต่างๆเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยอ่างห้ามงดไว้ซะก่อนพี่น้องกะอดเอาซะก่อนเด้อครับเด้อผู้อยากฟังผู้อยากเบิ่งซีดีชุดใหม่ก็ได้เห็นมาถามหลังเวทีหลายคนอยู่นะครับเอ้าปีใหม่ครับปีใหม่ถ่าซะก่อนจะเข้า เจ้าคนนี้จะก่อนมาแค่เฮาจังอวยหาทางลงครับให้คุณบัวผันมาไหวอ่อนย่องคู่ซะก่อนหลังจากหันจังฟังลำสิงลำยาวกันอดใจรอสักครู่ครับผู้มักสิ่งมักยาวก็ได้เนาะครับเนาะ ละเป็นว่าเดือได้กันฟังเดือทันทั้งไหลทุกตำฟังเดือทันทั้งไหลทุกสำเบาเรื่องกันทั้งลำผมก็ยังบ่ได้เรียนดูทองท่านทุกที่ชั้นพวกท่านทั้งหลายกับทั้งหญิงทั้งชายสู่คนมาเต่านักบ่อนั้นให้ฟังดูไปก่อนข้อพรพวกพี่น้องทั้งนี้อย่าเตือนทุกมือเพื่อนน้อยหนุ่มซุ้มไก่ขออภัยนะหมดสู่คนทางคายท่านบ่ไต่ผมสิเอาจนกาแข็งคมก็ใส่บ่ได้มันบ่ได้สิเรียนซ้ำเตือนกันมักก่อนคันหรือว่ามักก่อนสลาก่อนเดือนก่อนดาปีสิมาคอยถ้าฟังบาดเบาเดาขอต่อไปท่านบ่ได้ก่อนไม่มาลำสีให้กำดินซ้ายใส่ตาสองกำมักก่อนทำหรือว่ามักก่อนแก่ซับเปะลงแนนขั้นบ่แผนจะแปรสิย่อมไงดาแทนปีนี้เด้อลำก็ยังบ่แน่นขาดแน่จังว่าป่งพอจำนงคู่กิจแต่งต่ำความรู้ค่อยฟังดูบาทห้าถึงปีหน้าหรือว่าปีสีมาคงสิได้ยินข่าวยานเด้อแม่ยานไทยไก่ลอยสาวไปซ้ำซ้ำคนบ่เด้อพอบ่แม่นผมบ่ล้นเด้อหมู่ลงตาปีสีมาคงเห็นชั่วดีมีใดทางไหนนั้นละพบเด็กเน้นไม่ได้แต่เพียงเล็กน้อยพอเบาสู่ฟังเปรียบจังบังขังอยู่ในกวนฝนบ่ท่านนี่คมบ่ฮอนจมใจกาซาเขานั้นลำนี่ขิดคมบอกว่าคมแกกาเขานั้นจังฟันเดียวนี่นั่นผมบ่ท่านนี่บ่ท่านมีคมแข็งดังคือคมผาเป็นจังไดผมคงหนีไปนาไปนาบ่หวังขึ้นมาสู่เอาต้นหมากลมหัวคงสิมันกลัวน้ำกลัวน้ำคงสิมันกลัวน้ำสีหน้านวลแค้นส่วนสาก่อนพอลุงเอ้ย ขอเสียงตบมือจักบาทหน่อยครับ ขอบพระคุณหลายๆครับเอาไปฟังคุณบัวผันจักหน่อยเนาะ มากับมาพ่อมูอีกเด้หมอหลุดบ่ได้เห็นกันเกือบ10 ปีเนาะหมอเนาะเป็นยังไงสำบายดีมีแห้งได้เมียใหม่หรอบ่ <laughs> หมูได้80เมียนะหมอลำเด่นชัยยังบ่คันได้จักเมียเลยในคุณบัวผัน หาให้ในเด้อ
เพิ่น เป็นผู้ที่89ได้บ่ อย่าเอาเป็นร้อยเถอะลงเก่านี่ล่ะ มันจะงาม เนาะ สมกันได้เฮามานี่ ลำลงแล้วคำว่าลำมีหาอย่าว่าไปใส่เด้อ อย่าว่าไปใส่เด้อ สิหาผัวเท่านี้สั่งมันมาล่ำไก่ สามตาสีหอดนั่งจนดักแปะดักแปดเบิดสวัสดีทีมงานพี่หมอนค่ะนะคะจะเผาเก่าหน้าใหม่แรงใจแรงเชียร์นะคะกับสวัสดีพี่น้องกับห้องวัสดุโซนค่ะพี่น้องสวัสดีแดงพี่น้องบันคามพี่น้องบันจานค่ะนำมาแรงใจแรงเชียร์นะคะขอบคุณสำหรับทีมงานคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพกับห้องสุภุสกุลกันและกันจึงให้ความหวังไว้ใจแก่ทีมงานของบัวผันณัฐโสเด่นชัยวงศ์สามารถเดดีตลอดมานะคะช่วงนี้ก็ชื่อว่านาการนางานนะคุณเด่นเนาะหมอลองมาลำอาจสิมวยอาจศิลาเน่จะในกับประพันธ์วากันนะพี่น้องเด้อนะคะอภิมรน้องมอลำมียิ่งมากมันนี่คือหนาโลยแห้งเดี๋ยวว่า <laughs> มันพอแห้งก็ได้พี่มอน นาเพิ่งมาตะบุญบ้านพี่ยังไม่ทันได้พักเลยเนาะนะคะเอาเป็นว่ากว่าปีพอละ แต่เสียดายพักผ่อน
อันล่ำก็บ่ปานไหนดอกเนาะ
หนาวมาละไม่ยิ่งซ้ำนี่หนาวมาละผู้ใส่แห้งสีน้อยแล้วก็เก่า
อันล่ำมันบ่ปานไหนดอกเกี่ยวคอพ่อมัน
เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะปล่อยอ่อนยาคู่ก่อนกันแล้วกันนะคะก่อนสีสิ่งก่อนสีเจ้าก่อนสียาว คุณเด่น คอยละอันซ่อน
อันยัง
ฟังสายกับมี่ ฟังขวากับมี่ อันฟังสายนี่ ลุ่นบิ๊กเดอะบิ๊ก ฟังสาย บิ๊กเดอะแบ็ก
เป็นยังไงวะ
อ่ะ อันใหญ่บ่ท่านกัน เนาะ อันรุ่นนี่สงสัยสิบ่ได้กินยาคุ้มไหวบ่จักบุนี่ เนาะ แต่ว่ารุ่นน้องหมูแดงนี่ก็บ่ใช่ย่อยได้นี่ สาวสวยประจำหมู่บ้านน้องหมูแดง ไปใช้ ห่านใดเวทีใด นำให้แรงใจตลอดกาลเลยเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะไปอ่อยยากู้ก่อนกันแล้วกันอย่าซาน้องซาน้องเด้อเอ่ยเด้อถือว่ามวนน้ำกันเนาะ เอาละมาสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนะมารัตนังสหังมารัตนัง ล้วนตะนอพุทธตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เฮเจ้าจีนเจ้าฐานนี่เจ้าบ้านเจ้าเมืองให้มาปกมาบัง ให้มากังให้มาลำมาลำไว้ โอ้ย ละนอ อันนอน แม่นว่าคนไหนแม่นว่าคนไหนก็สาเธอได้ค่ะจะย่อเมื่อไหวคุณครูภาษาสาสาเธอได้ค่ะจะย่อเมื่อไหวคุณครูภาษาสั่งคุณครูบาอาจารย์ก็จะยกใส่เก่าถ้าเวลาไหวมาเสียนเทละขนาคานี่มันนปองเทียนขนาคานี่มันนปองขอจะสั่งไว้เติมต่างเติมแถมคอยน้ำนับกาเจราจาจะใส่แม่ไอ้แม่แลบอาดังนาน นานาผู้ยามเว่าโยจนโกมาคนมานี่คันละนานาใหญ่ไปนั่นเดียวไปละยันละยองข้างหูโอนำขอนั่นแล้วขอให้จำสนามเจ้าน้ำคุณเปียปางบาจีเดบาจีเด็กน้อมน้อยสาวเสกสมคุณแม่ก็จะก็จัดลมจัดลมมาลองที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อก็เราประสงค์องค์การหมดสามารน้อยมาก็เล่นหยับก็เตรียมถูถูที่ในคณะเมื่อนี้สีลำแย่งแก่กันอดหน้านานมามันอยู่ในดินข้าพสินีสนอคนนำเวทมนต์คนกลางหิมาบังไม่ มาอย่าปะเตรียมตัวตัวสีปิงคลากาเจ้าทางเอาอ่อนหลาไว้จุชาละคุณพ่อบิดา ไปจุชาละคุณแม่มารดาคุณกูบานีสนอเจ้านี้โมเชนในตามภาษยามผู้นั้นเวสผู้เป็นใหญ่เมื่อนี้ดาคาประดับดอกไม้บูชาไว้กันดังทุกสิ่งลำทุกสิ่งลำสักปะละลงสักเสร็จคอยมาให้เม็ดแห้งกันตะคาคุณกูบานีสนอคุณอ่อนคุณอ้อยขอให้นำมาซอยอย่าได้ตกจับแต่ผู้ถอยล่าแต่สาวผู้ถอยล่าตาเสีย สตับไปสก่อนคุณพ่อมาก็เฮาหากก็สิไปนางมาหลังค่ะเมื่อ10 นิ้วของบัวพันโสค่ะขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูทุกองค์ค่ะตลอดมากเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองเมเจ้าธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกรักษาบ้านเมืองของเฮาค่ะเรื่องมาได้ค่ะคุณพ่อบ้านสะพันเมืองคุณพ่อกำนันคุณพ่อพยาบาลหรือว่าสิเป็นทีมงานท่านอบตหรือว่าสิเป็นทีมงานท่านอปพร หรือว่าสิเป็นทีมงานท่านสหหรือว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ของเฮานะคะที่มารักษาการในนาวิธีและการเรื่องอะไรค่ะคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพของเฮาและก็พี่น้องทวัดดินแดงพี่น้องชาวบ้านขามพี่น้องชาวบ้านจานและก็อีกหลายๆหมู่บ้านที่มาร่วมในการในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพของเฮาค่ะบุญมากพลามีบุญอยู่พลาทรง นะคะบุญหอนยอนเกี่ยว แต่ชาติปางกร จะได้มาร่วมบุญกุศลของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพของเฮาฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ค่ะเมื่อวันเองก็ มีแต่อย่างเก่าสาวเท่ามีแต่ผ่านเนาะคุณเด่นเนาะ นำทีมงานมายับได้กับผ่านแต่ว่าเมื่อนี้ นะคะถือว่าบุญบัวพันกับคุณเด่นชัยนะคะในทำห่วมกับคุณวัดเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพกับเฮาแต่ปางก่อนนะคะจากในมาเสพของฉลองงานให้สำหรับพี่น้องชาวทวัดดินแดงก็เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะคะผู้ละคนก็เห็นในอยู่ใน VCD แล้ว บัวผันเด่นชัย ขอบคุณสำหรับพี่น้องสนับสนุน VCD ปลอม VCD เถื่อนนะคะแต่ว่ากับของเถื่อนๆของปลอมๆนี่แหละ ทำให้บัวผันและกะเด่นชัยและกะ คุณสายันอยู่ใดทุกมือนี้ นะคะแต่ว่าตอนนี้บ่มี VCD ออกมานั่นก็คือ